นิ้วกลาง เป็นสัญลักษณ์ขององคชาตมานานแล้ว ในวัฒนธรรมของยุโรป ซึ่งอาจเป็นเพราะความที่เป็นนิ้วยาวที่สุด อย่างไรก็ตาม แม้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศ แต่คำด่านี้บ่งบอกถึงการก้าวร้าวมากกว่าจะหมายถึงเรื่องเพศ การชูนิ้วกลางเป็นสัญลักษณ์ของการด่าแทนคำพูดที่ถือว่าหยาบคายมากที่สุดของฝรั่ง และรู้จักทำกันไปทั่วโลก หากใครโดนเข้า ก็หมายถึงการถูกผรุสวาท ซึ่งเป็นคำด่าหยาบโลนของฝรั่ง ทั้งนี้ เพราะทราบกันดีว่า นิ้วกลาง เป็นสัญลักษณ์อันหมายถึงองคชาตนั่นเอง สำหรับที่มาของกริยาด่าแทนคำพูดนี้ มีการคาดการณ์ไปในหลายทาง โดยอาจจะมีต้นกำเนิดย้อนไปถึง สองพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว เมื่อมีการอ้างถึงการชูนิ้วกลาง เป็นครั้งแรกในบทละครคอมเมดี้ของกรีกโบราณเรื่อง The Close ของอริสโตฟาเนส เมื่อ สี่ร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช ขณะที่ชาวโรมันยังตั้งชื่อพิเศษสำหรับโชว์นิ้วกลางไว้ด้วย โดยพวกเขาเรียกมันว่า Digitus Infamus ซึ่งมีความหมายในทางทำนองว่าเป็นนิ้วทุเรศ หรือนิ้วทะลึ่งนั่นเอง นอกจากนี้ ชาวโรมันยังคงเห็นภาพองคชาตเป็นเหมือนเครื่องรางต่อสู้กับคำสาปชั่วร้าย ดังนั้นการชูนิ้วกลางให้คนอื่น จึงอาจจะไม่ใช่คำด่าในเชิงหยาบโลน แต่น่าจะเป็นการกล่าวข่มขวัญมากกว่าว่า ฉันจะป้องกันตัวเองจากมนต์ดำของแก ก่อนที่แกจะได้เริ่มใช้มันซะอีก กระนั้นก็ตาม ยังมีที่มาของการด่าด้วยการชูนิ้วกลางอีกด้วยว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของชาวนาโบราณ จะใช้นิ้วกลางทดสอบแม่ไก่ว่ากำลังออกไข่หรือไม่ การแสดงอาการดังกล่าว ยังคงแตกต่างกันในแต่ละประเทศ เช่น ในอังกฤษ อาจจะชูนิ้วกลางขึ้นโดดๆ หรือชูขึ้นพร้อมกับนิ้วชี้ และหันอุ้งมือเข้าข้างใน การสื่อความหมายดังกล่าว และในการพิจารณาคดีหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ ในแดนปลาดิบ ศาลของญี่ปุ่น ยังได้ตัดสินว่า การแสดงสัญลักษณ์โดยการชูด้านหลังของนิ้วกลางของมือข้างขวา แล้วหันลง ถือว่าเป็นการกระทำหมิ่นประมาท หรือการยั่วยุ แม้ว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ไม่สามัญเท่ากับในสหรัฐก็ตาม